ไขมันในเลือดสูงภัยเสี่ยงสารพัดโรค วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องไขมันในเลือดสูงนะครับ สาเหตุเกิดจาก 1. การทานอาหารที่มีไขมันที่สูงมากนั่นเองนะครับ 2. การทานของทอดของมัน เนย ชีสนะครับ 3. การไม่ออกกำลังกายนะครับ หรือว่าออกกำลังกายน้อยไม่ค่อยขยับตัวนะครับ หรือ 4. บางรายอาจจะมีการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยนะครับ 5. การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆนะครับ 5. การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆนะครับ และอาการของคนที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับ มีอะไรบ้าง 1. ครับ มีอาการเวียนหัวบ่อย เหนื่อยง่ายนะครับ ปวดศีรษะนะครับ 2 ครับ ไม่ใช่ เอาใหม่ ความดันโลหิตสูง เวียนศีรษะ โอเค และอาการของคนที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับ มีอะไรบ้าง 1. ความดันโลหิตสูง เวลาเราไปวัดตามโรงพยาบาลเนี่ย ความดันจะขึ้นนะครับ 2. มีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรงนะครับ 3. มีอาการปวดศีรษะ ปวดที่ขมับ ปวดตามตัวต่างๆ เพราะว่าไขมันเราเยอะเกินนะครับ 4. ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับ และ 5. แขนขาอ่อนแรง มือเท้าชาครับ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่ทันนะครับ และผลเสียของการที่เรามีไขมันในเลือดสูงมีอะไรบ้างนะครับ เวลาที่เรามีไขมันในเลือดสูงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเอาใหม่
3 2 1
และผลเสียของการที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับ อาจจะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ยากขึ้นนะครับ และบางรายถ้ามีไขมันในปริมาณที่สูงไปอุดตันตามเส้นเลือดมากๆเนี่ย บางครั้งอาจจะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเส้นเลือดตีบตัน อุดตันที่สมองก็เป็นอัมพาต อุดตันที่หัวใจก็ต้องทำบายพาสเป็นโรคหัวใจนั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะป้องกันดูแลนะครับในเรื่องของการลดไขมันในเลือด ความดันสูงในเลือดเนี่ย ผมจะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ตัวนี้นะครับ 7-14 วันแรกสำหรับคนที่มีไขมันสูงนะครับ ทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกนอนหลับได้อิ่มขึ้น สบายขึ้น มีแรงมากขึ้นนะครับ และคำแนะนำของผมคือต้องไปตรวจวัดก่อนทานเอาไว้ว่ามีค่าไขมันเท่าไหร่ อีกสัก 1 เดือนลองไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง ไขมันจะลดลงสู่ระดับปกตินั่นเองนะครับ คนที่สนใจอยากป้องกันดูแลตัวเองนะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากทดลอง 1 กล่องตอนนี้ราคาเพียง 690 บาทนะครับ และซื้อ 2 กล่อง แถมฟรีอีก 1 กล่อง และมีตัวช่วยดีท็อกนะฮะลำไส้ให้ด้วยสำหรับคนดูแลสุขภาพนะครับ เซตนี้ได้ 4 ชิ้นในราคา 1,790 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ